ยืนหนึ่งเรื่อง Camry ต้องที่ TR ค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับน้องเยา TR ค่ะตอนนี้นะคะเยาอยู่ที่ TR ค่ะรถมือสองเสรีไทย 73 บริษัท TR ค่ะของเรานะคะเปิดดำเนินการมามากกว่า 20 ปีและมีรถให้คุณลูกค้าเลือกมากกว่า 350 คัน วันนี้นะคะน้องเยาพามาเปิดคลัง Camry ค่ะมีถึง 50 คันให้คุณลูกค้าเลือกเลยค่ะ ทางเรานะคะมีให้คุณลูกค้าเลือกตั้งแต่ปี 2015 ถึง 2017 มีทั้งรุ่น 2.0 2.5 และรุ่น Extremo ค่ะมีให้คุณลูกค้าเลือกทุกสีทุกแบบเลยค่ะ รถของเรานะคะเป็นรถมือแรกประวัติเช็คศูนย์ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมแน่นอนค่ะและสามารถโอนได้ถูกต้องตามกฎหมายเลยค่ะ ภายในห้องเครื่องรถของเราทุกคันนะคะมีการปรับสภาพทำสปาทั้งภายนอกทั้งภายในนะคะสะอาดทุกซอกทุกมุมเลยค่ะ สุดยอดรถตลาดถ้าหากลูกค้ามีรถคันเก่าและอยากนำมาแลกเปลี่ยนสามารถมาที่ TR คาได้เลยนะคะเราเสนอราคาเริ่มต้นอยู่เพียง 559,000 บาทเท่านั้นค่ะผ่อนเพียงเดือนละ 9,000 กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะออกรถง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากจัดไฟแนนซ์ได้ทุกอาชีพบัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถออกรถกับเราได้ค่ะสิทธิพิเศษสำหรับคุณลูกค้าทุกท่านนะคะออกรถเพียง 999 บาทผลอนุมัติไวภายใน 2 ชั่วโมงและเรามีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง 1 ปีเต็มเลยค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเปิดคลัง Camry ของ TR คาทางเรามี Camry ให้คุณลูกค้าเลือกมากกว่า 50 คันถ้าหากใครสนใจนะคะสามารถติดต่อได้ตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยค่ะหรือว่าโทรมาที่เบอร์ 0894433774 ค่ะวันนี้นะคะน้องเยาต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ